แผ่นดินของเรา เต็มไปด้วยความรักของพระเจ้า แผ่นดินของเรา เต็มไปด้วยความรักของพระองค์ ทั้งพระคุณอีกมากล้น ช่วยดลให้รู้งาม จิตใจสร้างเปลี่ยนสิ้น พระเยซูบุตรของพระ ประทานไว้เพื่อนำทาง สู่สวรรค์นิรันดร แผ่นดินของเรา เต็มไปด้วยความรักของพระเจ้า แผ่นดินของเรา เต็มไปด้วยความรักของพระองค์
เชิญยืน
อัลเลลูยา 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 พระวจาพระองค์ทรงชีวิต นิจนิรันดร์อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเล ลู ยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวารสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสดังนี้แล้วทรงเงยพระพักตร์ขึ้นเบื้องบนตรัสว่า ข้าแต่พระบิดาถึงเวลาแล้วโปรดประทานพระสิริรุ่งโรจน์กับพระบุตรของพระองค์เถิด เพื่อพระองค์จะทรงรับพระสิริรุ่งโรจน์จากพระบุตร ดังที่พระองค์ได้ประทานอำนาจกับพระบุตรเหนือมนุษย์ทั้งมวล เพื่อพระบุตรจะได้ประทานชีวิตนิรันดรกับทุกคน ที่พระองค์ทรงมอบไว้ ชีวิตนิรันดรคือการรู้จักพระองค์พระเจ้าเที่ยงแท้แต่พระองค์เดียว และรู้จักผู้ที่พระองค์ทรงส่งมาคือพระเยซูคริสต์เจ้า ข้าแต่พระบิดา ผู้ที่พระองค์ประทานให้ข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าปรารถนาให้เขาอยู่กับข้าพเจ้าทุกแห่งที่ข้าพเจ้าอยู่ เพื่อเขาจะได้เห็นพระสิริรุ่งโรจน์ ซึ่งพระองค์ประทานแก่ข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงรักข้าพเจ้าตั้งแต่ก่อนสร้างโลก ข้าแต่ผู้ทรงเที่ยงธรรม โลกไม่รู้จักพระองค์ แต่ข้าพเจ้ารู้จักพระองค์และคนเหล่านี้รู้ว่าพระองค์ทรงส่งข้าพเจ้ามา ข้าพเจ้าบอกให้เขารู้จักพระนามของพระองค์ และจะบอกให้รู้ต่อไป เพื่อความรักที่พระองค์ทรงรักข้าพเจ้า จะได้อยู่ในเขาและข้าพเจ้าจะได้อยู่ในเขาด้วยเช่นกัน พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด